สวัสดีครับผม ChacoustiC นะครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อนโซโล่เพลงยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนะครับของวงอินคานะครับก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ A นะครับ เดี๋ยวมาดูทีละวรรคนะครับโซโล่นะวรรคแรกเล่นอย่างนี้นะครับ อ่ะจริงๆต้องต้องเล่นด้วยสไลด์นะครับแต่ผมเปลี่ยนมาเล่นเป็นโซโล่ธรรมดานะครับผมเริ่มที่สายสองช่องที่ห้านะครับเพื่อนๆดีดแล้วก็สไลด์มา ช่องที่ สิบนะครับ แล้วก็ดีดซ้ำช่องที่สิบนะครับเสียงอีกครั้งนะ อ่าต่อไป สไลด์สายสองช่องที่สิบสองครับสไลด์ไปช่องที่สิบสี่ ต่อไป อ่าดีดสายสองช่องที่สิบนะครับดีดแล้วก็สไลด์ไปช่องที่สิบสองแล้วก็สไลด์กลับนะครับโดยการดีดแค่ครั้งเดียวนะ อ่าเป็นเทคนิคด้วยนะครับ วรรคนี้ทั้งหมดนะ เข้าใจนะ หาวรรคต่อไปนะครับ อ่าผมจะพยายามให้ใกล้เคียงการเล่นสไลด์มากที่สุดนะครับแต่คงไม่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกครั้งหนึ่ง สายสองช่องที่สิบสองนะครับ ดีดแล้วก็ดึงจังหวะนิดนึงนะครับแล้วก็สไลด์ไปช่องที่สิบสี่นะครับจะเป็นเสียงนี้นะ อ่า ต่อไป สายสองครับช่องที่สิบห้าดีดแล้วก็สไลด์ถอยมาที่ช่องที่สิบสี่ อย่างนี้นะครับต่อไปสายสองช่องที่สิบ สายสามช่องที่สิบเอ็ด รวมกัน อ่าวรรคนี้ทั้งหมดนะครับ อ่าเห็นภาพนะ วรรคต่อไปนะครับ สายสามครับช่องที่เก้า สไลด์สายสองช่องที่สิบสองไปช่องที่สิบสี่นะครับ เล่นติดกัน เข้าใจนะครับอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปเล่นอย่างนี้นะ อ่าตัวนี้ให้เพื่อนๆดันสายสองช่องที่ สิบสี่นะครับใช้เทคนิค ใช้เทคนิคที่เราดันขึ้นไปก่อนค้างไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องดีดนะพอเราค้างไว้เราก็มั่นใจว่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ดีดแล้วก็ปล่อยลงมาจะเป็นอย่างนี้นะ ตัวนี้ยากนิดนึงนะครับครึ่งเสียงก็ลองสไลด์จากอ่าถ้าใครเล่นไม่ได้ก็ให้สไลด์ สายสองช่องที่สิบห้านะครับดีดแล้วก็สไลด์มาช่องที่สิบสี่ แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จบที่สายสองช่องที่สิบสอง ถ้าใครดันสายเทคนิคนี้ได้ก็จะเป็น อ่าดันขึ้นไปก่อนแล้วก็ดีดแล้วก็ปล่อยลงมา อ่าลองดูนะครับ ระวังนี้จะได้ ถ้าใครดันสายไม่ได้จะเป็น อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับ เข้าใจนะเดี๋ยวผมทวนตั้งแต่ต้นก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆลืมนะครับ โอเคผ่านนะ วรรคต่อไปนะครับ อีกครั้งหนึ่ง สายสามครับช่องที่เก้า สายสองช่องที่สิบสองสไลด์ไปช่องที่สิบสี่ รวมมันก่อนนะ ต่อไป สายสองช่องที่สิบห้าครับ แล้วก็ดีดอีกครั้งหนึ่งสไลด์ไปช่องที่สิบเจ็ด วรรคนี้ทั้งหมดนะครับช้าๆ เข้าใจนะครับ วรรคต่อไปนะครับ อีกครั้งหนึ่ง สายสองช่องที่สิบครับ สายหนึ่งช่องที่สิบสองสไลด์ไปช่องที่สิบสี่ รวมกัน ต่อไป สายหนึ่งช่องที่สิบหกครับดีดหนึ่งครั้งก่อน แล้วก็ดีดอีกครั้งหนึ่งสไลด์ไปช่องช่องที่สิบเจ็ด จะได้ วรรคนี้นะครับช้าๆ อ่ารวมกับเมื่อกี้ก็จะเป็นวรรคเมื่อกี้นะ เข้าใจนะครับ วรรคต่อไปนะครับ เริ่มจากเพื่อนๆดันสายหนึ่งช่องที่สิบเจ็ดครับดันขึ้นไปหนึ่งเสียงแล้วก็ปล่อยลงมา แล้วก็สายสองช่องที่สิบเจ็ด ตรงนี้ยากนิดนึงนะครับเพราะมันเล่นตำแหน่งเดียวกัน บล็อกสายให้ดีๆนะครับ ต่อไป สายสองครับช่องที่สิบห้า ช่องที่สิบสี่ ช่องที่สิบสอง เล่นรวมกัน เข้าใจนะครับต่อไป สายสองช่องที่สิบครับดีดหนึ่งครั้งแล้วก็สไลด์ไปช่องที่สิบสองแล้วก็สไลด์กลับดีดแค่ครั้งเดียวนะครับจะได้เสียงนี้นะ เป็นเทคนิคด้วยนะครับ อ่าวรรคนี้ทั้งหมดจะเป็น อ่าเข้าใจนะครับ ต่อไปวรรคสุดท้ายนะครับเป็นเมโลดี้ส่งเข้าท่อนร้องนะครับ อีกครั้งหนึ่ง สายหนึ่งช่องที่เก้าครับ สายหนึ่งช่องที่สิบ สายหนึ่งช่องที่สิบสอง รวมกันก่อน ต่อไปสายสองช่องที่สิบครับ แล้วก็สไลด์สายหนึ่งช่องที่สิบสองไปช่องที่สิบสี่ ตัวตี รวมกันนะครับ อ่านี่คือเมโลดี้สุดท้ายก่อนจะเข้าเนื้อร้องต่อนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทวนทั้งหมดนะ โอเคประมาณนี้นะครับอ่าก็ดัดแปลงมาจากการเล่นสไลด์นะครับผมเล่นเป็นโซโล่ธรรมดานะครับผมก็ให้เพื่อนๆน้องๆมือใหม่ได้ฝึกด้วยนะครับ อ่าเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับเผื่อได้ประโยชน์เพิ่มเติมนะครับโอเคฝึกให้สนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ